You like ไหม
Oh yeah.
<laughs>
Good night. Not bad. Happy.
Perfect.
Not too high.
ฮะ
Not too high.
ไม่ มื้อนี้มาออกกำลังกายพี่น้องคะ นี่ซื้อมาใหม่
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้พี่น้องคะไปตื่นเช้ามากก็ไปหาช้อปปิ้งเลยพ่อใหญ่นี่เพิ่นบอกว่า เธอมื้อนี้ฉันว่าเฮาสิบ่ซื้อหยังหลายเด้เธอต้อง control เด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งหน้าเราพี่น้องคะเพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฉันว่าฉันสิบ่ซื้อหยังหลายเด้อเวลาไปโฮมโปรหรือไปอันร้านไทยวัสดุหรือไปหยังก็สร้าง ฉันบ่ได้มาดอกพี่น้อง ว่าสิไปซื้ออย่างหนึงก็ได้มาสองอย่างสามอย่าง ฉันหวังว่ามื้อนี้เฮาไปเฮาสิบ่ได้หลายเด้อเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องคะมาถามเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้อีหยังพี่น้องเฮาสิได้อย่างเดียวหรือว่าเฮาสิได้อย่างสองอย่างสามก็ไปถาเบิ่งกันพี่น้องคะมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาเฮาสิไปโฮมโปรพี่น้องคะเว้าถึงเรื่องนี้แล้วข่อยอยากหัวพี่น้องคะพลอยได้กับเพิ่นได้ทะเลาะกันบ่แม่นทะเลาะเรื่องหยังเด้พี่น้อง อันทะเลาะเรื่องหมอนนี่แหละเพิ่นสิไปซื้อหมอนใหม่แต่ว่าพลอยบอกว่า โอ้ยหมอนเธอยังดีอยู่เธอสิไปซื้อเฮ็ดหยังบอกกับพลอยว่าฉันอยากเปลี่ยนซื่อๆนี่ล่ะฉันอยากไปซื้อเธอพาฉันไปแน่เพิ่นเว้านี่รอบที่สี่พลอยจังพาเพิ่นมาพี่น้องคะเพิ่นเว้ากับพลอยนี่3-4รอบแล้วพลอยบอกว่าเดี๋ยวฉันสิไปซักให้ดอกเพิ่นว่าบ่ฉันอยากเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เอาก็เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยพลอยน่ะบ่อยากให้เพิ่นซื้อหลายเพราะว่ามันเปลืองเงินแต่ว่าอันเพิ่นก็ว่าอันซื้อใหม่โลดแล้วเพิ่นเป็นอีหยังกับหมอนคักแน่บ่พี่น้องพลอยขอเว้าพื้นเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเพิ่นฮู้อยู่ดอกจ้ะอันเรื่องหมอนนี่เพิ่นเป็นอีหยังก็ sensitive มากเพิ่นเป็นอีหยังกับหมอนพี่น้อง ตอนอยู่บุรีรัมย์นี่ ปีหนึ่งเพิ่นเปลี่ยนหมอนประมาณ3-4เทื่อพี่น้องและอันหมอนแต่ละอันเนี่ยบ่ได้ว่าอวดเด้อพี่น้อง หมอนแต่ละอันนี่1,300 1,500 1,600ก็มีรอบนี้พันเท่าใดพี่น้องก็มาทาเบิ่งกันพี่น้องคะเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าถ้าหมอนมันบ่โอเคนอนบ่ได้พี่น้องคะนอนไม่ได้เลย เพิ่นสิปวดหลังเพิ่นว่าหมอนสำคัญกับฉันมากเวลานอน เพิ่นว่าฉันทำงานหนักฉันอยากให้สิ่งที่ดีกับฉันเวลาฉันพักผ่อนเพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะพ่อก็อดบ่ได้ก็เลยปากบ่ออก ก็เลยต้องมาตามเพิ่นบัดนี้เพิ่นว่า เธอคือกันเธอก็เลือกเอาอันที่หมอนเธอนอนอยู่ตอนนี้ฉันว่ามันแข็งสำหรับเธอ เธอเลือกเอาเลยเธอมักอันใดอันนี้พี่น้องคะนี่ล่ะพอก็เลยมาเลือกเอาว่า เอาแบบใดจังใดดีก็นี่แหละพี่น้องก็มาลองกัน <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบว่าเพิ่นว่าเธอบ่ต้องมาว่าฉันเธอเลือกเอาเลยเธอสิเอาแบบใดเพิ่นว่าเพิ่นรัดพลอยไว้เพิ่นบ่อยากให้พลอยด่าเพิ่นน่ะนะพี่น้องคะเพราะว่าพลอยว่ามันไร้ความจำเป็นนะเสียพี่น้องเพราะว่าของเพิ่นก็ยังดีๆอยู่อันหมอนที่เพิ่นนอนหนุนตอนนี้นะพี่น้องนี่ก็เลยบ่อยากขัดศรัทธาเพิ่นพี่น้องคะเงินเพิ่นดอกว่าเพิ่นก็จ่ายดอกพี่น้องคะเฮาบ่ได้จ่าย <laughs> บอกไปซื้อซะพี่น้องคะแต่ว่าเตียงนี่ก็เอ้ยพี่น้องคะเป็นตานุ่มคักเนาะเป็นตาเอาไปซื้อไว้อยู่บ้านเนาะพี่น้องคะนี่พี่น้องคะเพิ่นสิเอาอันนี้พี่น้องคะแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ของอเมริกันนะคะ ทุกคนแบรนด์อีหยังก็บ่รู้พี่น้องแต่ว่ามันบอกว่านอนแล้วมันเย็นมากๆเลยพี่น้องคะมันเป็น ขนห่านข้างในขนห่านมันแพงย้อนนี่ล่ะวะพี่น้องคะอันคนขายนี่เพิ่นก็ว่าต่างชาติส่วนใหญ่จะมาซื้อรุ่นนี้แบรนด์นี้เพราะว่ามันเย็นนอนแล้วมันนุ่มมันไม่สูงเกินไปสไตล์หมอนของคุณเจนะคะ สามีพลอยเพิ่นบ่มักอันหนุนหมอนสูงพี่น้องคะเพิ่นจะมักต่ำๆแบบนุ่มๆแบบต่ำกับต่ำโพดพี่น้องคะต่ำปานว่าบ่ได้หนุนเว้ยพี่น้องข่อยนอนบ่ได้พี่น้องคะสำหรับพลอยแล้วพลอยนอนบ่เป็นพี่น้องคะพลอยต้องนอนสูงๆจ้ะอันนี้ของพลอยที่พลอยเลือกเด้อค่ะ มักสูงๆพี่น้องถ้าว่าอันบ่สูงนอนบ่เป็นนอนบ่ได้จ้ะสไตล์พลอยก็สิเป็นประมาณแบบว่าหมอนนี่มักแบบไม่สูงไม่นิ่มแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ ก็แบบพอดีพอดีแล้วเรามาลองตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบนะคะ ทุกคนแล้วสามีบอกว่าเธอแน่ใจบอกว่าเธอมักอันนี้เพิ่นก็เลยได้ไปถามพนักงานจ้ะว่ามีอีกบ่เพิ่นพนักงานก็บอกว่าอันนี้นุ่มสุดแล้วก็คือว่าพอดีมากพลอยก็คิดว่าพอดีกับพลอยเพราะว่าพลอยไปลองเตียงตรงข้ามอะค่ะ ทุกคนเขาวางไว้เนาะแบบ test แม่หมอนเพราะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปแต่ว่าอันนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ แบรนด์ของ Lotus ค่ะของพลอยนะคะ แต่ว่าของคุณเจนี่เป็นแบรนด์จากอันฝั่งทางอันยุโรปหรือของฝรั่งเนี่ยแหละพี่น้องพลอยก็บ่แน่ใจกันจำบ่ได้เนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะลองแล้วลองอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดท้ายนะคะ ไปพี่น้องคะหิ้วกระเตงกระเตงกันไปเนาะจบด้วยที่โฮมโปรค่ะ มาวันนี้มาที่โฮมโปรพัทยาในบิ๊กซีนะคะ ทุกคนมื้อนี้ได้หยังมาเนี่ยพี่น้องเบิดกี่บาทก็ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าก่อนที่สิมานี่เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปว่าอันฉันสิบ่ซื้อหลายฉันจะต้อง control เจ้าของ เพราะทุกครั้งที่ว่าพลอยไปช้อปปิ้งพวกโฮมโปรพวกดูโฮมอะไรอย่างเงี้ย คุณเจสิพาพลอยย่างไปหมองนั้นย่างไปหมองนี้ไปมึงหมองนั่นไปมึงหมองนี่ก็สิว่าอันนี้ก็งามอันนั้นก็งามก็สิได้หิ้วกลับบ้านพี่น้อง ถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็สิได้หิ้วกลับบ้าน แต่ว่าอันนี้อยู่พัทยาบัดเนี่ยมันเฮาบ่ได้อยู่บ้านเฮาก็สิซื้อของใส่บ้านบ่ได้บัดนี้เฮาสิกลับไปอันบุรีรัมย์ตอนประมาณปีใหม่นี่แหละพี่น้องคะไปสิซื้อของใส่บ้านอยู่อันใดขาดอันใดเหลือก็สิซื้อเนาะพี่น้องพวกของตกแต่งบ้านนี่แหละจ้ะ พี่น้องคะเพิ่นก็แวะซื้ออันกาแฟมะพร้าวพี่น้องคะกินกาแฟมะพร้าวอันนี้เราคิดถึงไปกินที่เวียดนามอร่อยมากทุกคน กาแฟบักพร้าวแม่อยู่เวียดนามแซ่บแซ่บมากินอยู่นี่ก็พอจะได้อยู่ได้ taste อยู่จ้ะพี่น้องย่างหาหมองจอดรถข่อยจอดไว้หมองใดข่อยลืมพี่น้อง <laughs> พาข่อยย่างสอดหมองนั้นสอดหมองนี้จำบ่ได้พี่น้อง เป็นอัลไซเมอร์แล้วทั้งสองคนนี่ข่อยว่าคักแล้วคักแล้วตอนนี้จำบ่ได้ไปทางเขาแล้ว <laughs> พี่น้องมาเฮาสิกลับกันเดี๋ยวสิไปเว้ากันว่ามื้อนี้เบิดไปจักบาทพี่น้องมาลุ้นกันว่าเบิดจักบาทเด้อแพ็กเกจหมอนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอู้หรูหราสมันแตนเลยพี่น้องแพ็กเกจเขาห่อมาดีคักเนาะของแบรนด์อันโลตัสเนาะค่ะโลตัสเนาะค่ะเนาะอันนี้ของพลอยค่ะแบรนด์โลตัสอันนั้นของแบรนด์ของคุณเจค่ะมื้อนี้เบิดไป 2,661 บาทค่ะ ทุกคนก็ของพลอยกับประมาณ1,200ของคุณเจกับประมาณ1,400แต่ว่าอันมันมีส่วนลดพี่น้องค่ะเพราะว่าพลอยเป็นสมาชิกโฮมโปรตอนที่ทำบ้านนะพี่น้องมันก็เลยมีอันพวกคะแนนอีหยังสะสมแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คนหลายคักพี่น้องโอ้ยแดดก็แห้งรถหลายหลายมองบิ๊กซี่มองนี่เนาะพี่น้องถ้าเป็นบ่ได้บ่ค่อยอยากมาบิ๊กซี่นี่นะคะมักไปบิ๊กซี่อีกหม่องนึงมากกว่าจ้ะแต่ว่ารถหลายคักรถติดคักหมองนี่ข่อยมาครั้งแรกพี่น้องคุณเจขับรถโอ้ยพี่น้องคะจะบ่ฮู้รถไผออกรถไผเข้าพี่น้องต้องทำใจ ขับรถที่พัทยาพี่น้องต้องปรับตัวให้ได้ตั้งแต่มาพัทยานี่พลอยบ่ทันได้ขับรถเองอยู่ พลอยบ่มักรถมันวุ่นวายพี่น้องพลอยก็เลยบ่ค่อยอยากขับก็ให้แต่สามีขับคนเดียวเนาะพี่น้องจ้านี่แหละค่ะแดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเป็นจังไดแน่พี่น้องทั้งหมู่บ้านหมู่เจ้าฝนตกแน่บ่พี่น้องมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องค่ะก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องค่ะมาเฮาสิกลับห้องคอนโดแล้วต้องทำใจพี่น้องรถก็หลายๆนี่แหละค่ะชีวิตของพลอยมื้อนึงก็บ่มีหยังหลายดอกแม่ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะก็สิอัปเดตนิดๆหน่อยๆให้แม่ได้ชมกันเนาะค่ะเนาะหลายๆคนก็ถามมาว่าพลอยสิกลับบ้านมื้อใดเนาะน้องพลอยสิกลับบ้านยามใดพลอยสิกลับบ้านประมาณวันที่22 23ธันวานี่ล่ะพี่น้องคะก็บ่ได้แบบว่าไปแบบช่วงมออันคนสิกลับบ้านดอกพี่น้องบ่ช่วงนั้นรถมันหลายค่ะหรืออาจเป็นไปได้ก็สิกลับก่อนหน้านั้นค่ะเพราะว่าคุณเจนี่มีเพื่อนสิบินมาหาค่ะเพิ่นบินมาหารอบแรกแล้วเนาะคนนั้นแหมค่ะพี่น้องเพิ่นคนอยู่ฟินแลนด์นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่คนละเมืองค่ะบัดนี้เพิ่นก็สิบินมาหาอีกรอบนึงพี่น้องมาเล่นอยู่บุรีรัมย์ก็เลยว่าสิได้กลับยามใดก็ค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องคะถ้าว่าตั๋วเพิ่น book มาบุรีรัมย์ยามใดพลอยก็สิว่าสิกลับยามนั้นล่ะจ้ะคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ผู้ใดติดตามพลอยใน YouTube เนาะค่ะเนาะก็สิฮู้ว่าเพื่อนคนใดของสามีพลอยเนอะเพิ่นมารอบแรกเพิ่นติดใจพี่น้องค่ะ <laughs> บ่แม่นสิได้มีเมียเป็นคนบุรีรัมย์บ่พี่น้องค่ะกำลังหาเมียให้เราอยู่พี่น้องค่ะเว้าเล่นจ้อเล่น <laughs> ก็หาเมียให้บุรีรัมย์เลยเนาะพี่น้องค่ะก็เพิ่นมักมาบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสาวๆคนนี้โสดๆก็คอมเมนต์มาแน่เด้อสิได้ให้เพิ่นมาเบิ่ง <laughs> เฮ้ยพี่น้องค่ะเว้าแต่เล่นเว้าแต่หัวกันพี่น้องค่ะพอจะได้หัวได้ขำกันบ่อยากซีเรียสพี่น้องซีเรียสบ่ดีเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดมึงคลิปนี้คุณแม่ก็บ่ต้องไปซีเรียสคุณแม่ enjoy ไปเลยค่ะทุกคนค่ะพลอยลืมไปพี่น้องค่ะมื้อนี้สั่งของมาบัดนี้เอาของมาวางไว้แล้วอันนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะหมอนเหมือนก็ได้อันหมอนอันเก่าอยู่ทั้งผุ่นพี่น้อง <laughs> อันนี้นะคะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคนมันสิผอมสั่งของมาบัดนี้คนมันจะผอมพี่น้องลดซีเมนต์แตนสิผอมทั้งผัวทั้งเมียนะพี่น้องสั่งของมาสิมามึงหยังก็มาแบ่งกันพี่น้องค่ะก็อยากหัว อันนี้นี่ก็คือไปเห็นเขาเฮ็ดบัดนี้เพิ่นว่าเฮ็ดอันนี้สิได้ออกกำลังกายทั้งร่างกายเลย kettlebell บ่พี่น้องเขาเอิ้นว่า kettlebell อีหยังนี่ล่ะ อันสั่งมากกับบ่ฮู้จักชื่อของโอ้ยตายแล้วพี่น้องขออภัยลีๆค่ะ kettlebell นะคะออกกำลังกายแบบนี้พี่น้องทำแบบนี้มันจะได้ทุกส่วนพุงขาแขนตูดก้นได้หมดเลยพี่น้องคะบัดนี้สิลดพุงแล้วพี่น้องตั้งใจว่าสิลดอีหลีพี่น้องแต่บ่ได้ลดแบบกดดันเจ้าของเกินไปพยายามที่จะเฮ็ดให้เรื่อยๆควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารการกินที่เฮากินอยู่กับพยายามลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็กินไฟเบอร์ให้มันมากขึ้นพวกผักผลไม้อีหยังประมาณนั้นแม่จ้ะนี่พี่น้องรถสเปนแตนป๊าดพี่น้องวิวแม่มื้อนี้เป็นหยังคือเลิศสเปนแตนกว่านั้นวิวเลิศมากๆเลยพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีคักที่พัทยามื้อใดแบบว่าฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องโอ้ยพัทยาคือวิวดีมากๆ sunset ได้เห็นทุกวันพี่น้องเลิศพลอยขึ้นมาตรงนี้ออกกำลังกายพี่น้องขาขึ้นมาออกกำลังกายเพราะว่าเฮออัน kettlebell อยากมาออกกำลังกายนี่พี่น้องคนมันสิผอม สามีเป็นคนถ่ายวิดีโอเด้พี่น้องคะ เพิ่นว่า เออ เธอออกไปจั่งซั้นล่ะ เธอเฮ็ดอัน บัดนี้พลอยมาออกท่านี่ พลอยว่าอยากให้ขาต้นมันลดเด้พี่น้อง เลิศสิแม่นแต่นเนาะพี่น้องคะ อุ้ย บรรยากาศดีเลิศมากๆเลย พี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อแม่เด้อ เบิ่งคลิปนี้ก็เอนจอยไปเลยคุณแม่ ตั้งแต่มาอยู่พัทยาคอนโดนี่นะคะ พลอยเป็นคนที่บ่ค่อยมาขึ้นมาข้างบนปานใดค่ะ ถ้าสามีบ่ขึ้นมาก็บ่ค่อยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้สามีขึ้นมาทุกมื้อเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เจอหมู่เพิ่นที่เป็นคนฟินแลนด์นำกันน่ะนะพี่น้องคะ ที่ไปกินข้าวนำกันนั่นแหละจ้ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นมีหมู่เว้า เพิ่นก็เลยขึ้นมาเว้านั่นนู่นนี่ มาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ แล้วพลอยก็บ่ได้ขึ้นมา ปกตินี่เพิ่นจะขึ้นมาตั้งแต่ 7 โมงหรือ 8 โมง ส่วนพลอยนี่ก็จะนอนประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดความสะอาดห้อง บัดนี้ แต่ตอนนี้นี่พลอยควบคุมน้ำหนักพี่น้อง ตื่นขึ้นมานี่ก็มีหยังให้เฮาเฮ็ด ตื่นขึ้นมานี่มันเหมือนร่างกายมันปลุกว่า เออ เราจะต้องตื่นมาออกกำลังกาย แล้วก็ทำอาหารเช้านั่นนู่นนี่แบบนั้นไปเนาะพี่น้องจ๋า ปกตินี่ โอ้ย พี่น้องคะ เป็นคนที่ว่าบ่อยากขึ้นมาเลย เป็นคนขี้คร้านออกกำลังกายว่าซั่นเถาะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเหมือนร่างกายมันบังคับ เพราะว่าเราควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำหนัก มันเหมือนการเป็นชินไปแล้วแหมพี่น้องคะ เออ สาธุ ขอให้มันชินได้ประมาณนั้นสัก 4-5 เดือนเด้อพี่น้องคะ อยากออกกำลังกาย อยากผอมว่าซั่นเถาะ เออ นั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจนะคะ พี่น้องคะ EP นี้บ่มีหยังหลายเด้อ มาทักทายกันส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้า บ๊ายบายจ้า